รู้สึกการได้ยินมันผิดปกติ เวลาคนเรียกข้างหลังเนี่ยจะไม่ได้ยิน ก็เลยลองไปตรวจดูวัดการได้ยินเขาบอกว่าโอ้โหเดซิเบลอะไรเงี้ยมันต่ำมากเลยอะไรเงี้ยการได้ยินเนี่ยแล้วก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตดูเขาบอกเออมีที่นี่ที่แบบว่าซื้อได้เลย ก็เลยต้องมาดูที่นี่ค่ะว่าลองใส่ดูว่าโอเคมันมันมันจะใช้ได้ไหม ก็ดูเออมันมีเครื่องหลาย ๆ แบบอย่างเงี้ยเออมีแบบใช้ไฟฟ้าชาร์จไฟ แล้วก็เลยเออชาร์จไฟลองดูแล้วมันไม่เปลืองถ่านดี <laughs> ก็ลองดูอะค่ะ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนขึ้น ก็โอเคนะ สบายสบายดี ตัวเล็กมากปรับเสียงได้พอดีเลย ไม่ดังไปแล้วไม่เบาไป คืออยากจะบอกว่ามาใส่เถอะค่ะ เพราะว่าเพื่อคุณภาพที่ดี การใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้น เวลาเราคุยกันอย่างเงี้ย จะได้ยินชัดเจนขึ้น เวลาเขาเรียกเราข้างหลังเนี่ยเออเราได้ยิน ปกติเราพูดเนี่ยต้องมองปาก ต้องมองปากต้องพูดต่อหน้าถึงจะรู้เรื่องนะ แต่พอเวลาใส่เครื่องช่วยฟังไม่ต้องแล้วได้ยินละใครนินทาเราได้ยินหมดเลย เครื่องช่วยฟัง GoodPrice สัญญาณชัดมาก ฟังชัดเจนดีค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ